อย่ากระโดดลงนะครับใจเย็นครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เราเจอหลายครั้งนะบางครั้งนะบอกอุ้ยเนี่ยเห็นวิวสวยมากเลยทำยังไงดีแบบว่าอยากจะทุบกระจกนะถ้าเป็นผมบอกว่าเออนะฮะเดี๋ยว
เมือง
ไม่เห็นทุกที่นะ
ใจเย็น
ถ้าเรามาถ่ายเนี่ยไอที่ไอเสาอะไรกลางน้ำอ่ะ
ใช่ใช่เสากลางน้ำแต่จริงๆเสากลางน้ำจะมีหลายที่เนาะที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นจุด เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งใน
อุ้ย หิมะหิมะหิมะ
top spot ของที่นี่ เห็นไหมเม็ดเริ่มเห็นชัดเนาะ
หิมะโอ้โหย
นะฮะเป่าควันไม่ออกใช่ไหมฮะ
โอ้โหยหนาวแล้ว
โอ้นี่สวย
เป็นหิมะโปรย หิมะโปรยโปรย
เกล็ดหิมะนะครับเกล็ดหิมะ
พอดีพอเราออกจะถ่ายนอกแบตหมด ออกก่อน ออกก่อน
นี่เสาอะไรนะคะ
เสาโทรีนะ
โท
เสา
ครับก็ที่
รี
โทร
เมื่อกี้ที่
ี
เสาโทรี ก็ตรงนี้ก็มีไงกรุงเทพอ่ะกรุงเทพก็มี ตรงถนนทรงวาดอ่ะ อันนี้ไปเลยครับ นะ